สวัสดีครับ เป็นสัญญาณอันตรายให้รับรู้ ที่ต่างกินต่างอยู่เสพตัณหา โลภโกรธหลงทะนงตนผลตามมา หายนะตามบีทาอย่างน่ากลัว นักการเมืองพวกผู้ใหญ่ในภาครัฐ เหล่าพ่อค้าบริษัทที่โฉดชั่ว เรากากเดนทรชนคนเมามัว หาประโยชน์จนน่ากลัวเป็นสันดาน ทั้งต้นไม้โค่นล้มถมแหล่งน้ำ เปิดหน้าดินต่างกระทำอย่างหักหาญ มองประโยชน์อย่างเดียวเที่ยวระราน เป็นสันดานของคนชั่วไม่กลัวกรรม นับแต่เกิดจนวันนี้มีฉงน ไม่มีรวยไม่มีจนต้องทนขาม ภัยน้ำท่วมคือผลกรรมที่คอยตาม ให้ยกเว้นเล่นข้ามไม่ถามใคร ธรรมชาติมาเอาคืนอย่างขื่นขม ทั้งฝนล่มถล่มลั่น จนหวั่นไหว ชั่วพริบตาทะลักท่วมจนถอดใจ ก็จำรอหลังน้ำไปได้เหนื่อยแรง สัญญาณใหญ่ในครั้งนี้มีเหตุผล เพื่อตักเตือนให้ผู้คนได้รู้แจ้ง ตอนนี้ไปให้ระวังความเปลี่ยนแปลง ธรรมชาติจะเล่นแรงเพื่อเอาคืนครูเล็กลำปางวลกรออนไลน์ คนที่เกิดมา มีแต่คนช่วยเหลือถือว่าเป็นคนมีบุญ แต่คนที่เกิดมา แล้วได้ช่วยเหลือคนอื่น ถือว่าเป็นคนที่มีบุญมากกว่า นะครับ